สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับม.4 เล่ม 2 บทที่ 2 ครับ ฟังก์ชัน exponential และ logarithm อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 2.5 แล้วเนาะหน้า 109 150 165 ครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเฉลยสัก 3 ข้อนะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ใหญ่นะครับเนาะเอาเริ่มเลยละกัน ข้อ 1 ครับเขากำหนดให้ log 5ฐาน6เนี่ยมีค่าประมาณ 0.892 8 0.8982 จงหาค่าของ log 5ฐาน 36 ครับว่ามีค่าเท่าไหร่ เรามาเลยครับจาก นี่ครับ log 5ฐาน 36 36เนี่ยมันจัดได้ 36เนี่ยมันจัดได้เป็นอะไรครับ เป็น 6กำลังอะไรครับ 6กำลัง 2 ตัวนี้ใช้การโยนล่างครับ โยนล่างมาก็จะกลายเป็นอยู่ล่างครับ1ส่วน2ก็จะเป็น log 5ฐานอะไร ฐาน 6 ครับ เอามาแทนครับนะแทนก็จะได้เป็นอะไรครับ1ส่วน2 log 5ฐาน 6 ครับ ก็จะกลายเป็นตัวนี้ 0.8982 คูณกันครับหาร 2 ก็จะได้ค่าประมาณ 0. นะครับ 4491 นี่จบครับนี่โอเคไหมได้ตัวนี้ครับ ไปดูต่อข้อ 2 ครับกำหนดมาให้ log 46 ฐาน 4 มีค่าประมาณ 2.7618 แล้ว log 46 ฐาน 64 มีค่าเท่าไหร่เราจากตัวนี้ครับ จาก log 46 ครับผมฐาน 64 ตัวนี้ 64 ของเราเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ 64 ของเรามีค่าเท่ากับ4กำลัง3ครับตัวนี้โยนล่างมาครับก็ได้เป็น1ส่วน3ตัวนี้ก็จะได้ log ครับ 46 ฐาน 4ละเห็นนะ46 ฐาน 4 โจทย์กำหนดมาให้ เอามาแทนครับ ก็จะได้ค่าประมาณก็จะได้1ส่วน3 log 46 ฐาน 4 ก็มีค่าประมาณ 2.7618 ครับผม ก็จะได้ค่าตัดครับเหลือ 0.9206 ครับได้ตัวนี้นะหาร 3 นั่นเอง อันนี้คูณกันนะ ตัดได้นะครับ ได้ตัวนี้ครับข้อ 2 ไปดูข้อ 3 ครับเนาะกำหนดมาให้ครับ log e มีค่าประมาณ 0.4343 log 4.23 มีค่าเท่ากับ 0.6263 log 1.63 มีค่าประมาณ 0.2122 จงหา ln ครับ ln ก็คือ log ฐาน e นะครับเนาะ ln ของ 4 2 3 แล้วก็ ln ของ 0.163 จากครับตัวนี้ก่อนอ่ะ จาก ln ของอะไรครับ423นี่423ตัวนี้โอเคไหม ln มันถ้าเราเขียนอยู่ในรูป log มันคือ log ฐาน e ครับ log แบบนี้มันคือ log มันก็คือ log 423หารด้วยอะไรครับ หารด้วย log ฐาน e ครับ log e นั่นเอง นี่ได้ตัวนี้โอเคป่ะตัวบนครับ ตัวบนเราจัดได้เป็นนี้ log 4.23 ครับ คูณ10กำลังเลยครับคูณ10กำลัง2ก็จะได้ตัวนี้ออกมา ตัวล่างก็จะได้ log e โอเคไหมได้ตัวนี้ตัวนี้ถ้าเราทำอีกครับมันพอไหมโอ้ก็น่าจะพออยู่ตัวนี้เราก็แจกแจงอีกตัวนี้ก็จะได้ log ผลคูณก็จะกลายเป็น log ผลอะไรครับ log ผลบวกครับ นี่มันก็จะได้ log เป็น log ผลบวก นะครับมันก็จะส่วนอยู่เนี่ยส่วนด้วย log อะไร log e นะครับอันนี้มีค่าเท่าไหร่ประมาณเลย นะครับประมาณได้เลย ค่อยใช้เครื่องคิดเลขได้นะ ไม่ข้อนี้ห้ามครับข้อนี้ไม่มีเครื่องหมายก็ล็อกนี้กำหนดมาให้ครับมีค่าเป็น 0.6263 ดึง2ลงมาครับ อันนี้ก็จะเหลือล็อก10ส่วนด้วยล็อก e ล็อก e คือ 0.4343 ได้ตัวนี้ ใช่ไหม นี่ก็จะได้ตัวนี้ครับไอ้ตัวนี้ตัดได้เลยล็อก10มีค่าเท่ากับ1นะครับดำเนินการตัวเลขออกมาครับนี่บวก2อันนี้ก็จะได้เป็น 2.6263 หารด้วยอะไรครับหารด้วยตัวนี้ 0.4343 ตัวนี้ครับ โอเคครับได้ตัวนี้โอเคไหม หารครับ หารได้อะไร หารได้ค่าประมาณแอบใช้เครื่องคิดเลขนะครับ 6.04 ครับไปหารเอาเองเนาะ72นี่ครับอันนี้คือค่าของลอนตัวนี้ โอเคไหมได้ตัวนี้ จะแบ่งยังไงดีให้มันพอ แบ่งนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวอันหนึ่งคุณแบ่งฝั่งนี้ อันนี้จะหาลอนของ 0.1 ครับอันนี้ จากลอนนะครับของ 0.163 ใช่ไหมได้ตัวนี้ โอเคไหมตัวนี้มันก็จะมีค่าเท่ากับล็อกครับ ล็อกของ จุด163หารด้วย log e ครับ log ฐาน e นั่นเอง log e ตัวนี้ก็จะได้ครับก็จะได้ log ครับ ก็จะเป็น 1.63 คูณ 10 กำลังลบ 1 ครับ เอามาช่วยหน่อย ตัวนี้ก็ได้ log e นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็น log ครับ 1.63 บวกกับ log 10 กำลังลบ 1 ครับ log ผลคูณก็คือ log ผลบวก ทั้งหมดจะหารด้วย log อะไรครับ log e แทนค่าครับ 0. log 1.63 เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ 0.2122 ครับ ดึงมาเป็นลบ 1 ครับ อันนี้ก็จะเหลือ log 10 ครับ log 10 ตัวนี้ตัดได้ log 10 ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 1 ครับ log ฐาน e log e log e มีคือ 0.4343 ครับได้ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีค่าลบ 1 ก็จะเหลือลบนะครับ 0.7878 ตัวนี้ครับ แล้วก็หารด้วยอะไรครับ หารด้วย 0.4343 อันนี้ก็จะได้ค่าประมาณลบ 1.8140 ครับ ได้ค่าประมาณนี้ก็จบครับนี่2ข้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อ 1 2 3 ใหญ่นะครับ หน้า 165 นะครับผมเนาะ เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ